สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิธีทำเค้กไข่ไต้หวันรสชาเขียวอร่อยๆมาฝากค่ะ ซึ่งสูตรนี้ก็จะมีความนุ่มของเนื้อเค้ก มีความหอมของชาเขียว อร่อยมากสำหรับคนรักชาเขียวต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งเค้กน้ำตาลทรายไข่ไก่ นมสดน้ำมันพืชและชาเขียวค่ะ ชาเขียวต้องเลือกเป็นชาเขียวมัทฉะนะคะ เริ่มจากการแยกไข่แดงไข่ขาวกันก่อนค่ะ ไข่เราใช้ทั้งหมด 5 ฟองนะคะ แยกไข่แดงไข่ขาว 4 ฟอง และอีกเต็มฟองใส่ลงไปในไข่แดงค่ะ ตอนนี้เราได้ไข่แดงและไข่ขาว 4 ฟองแล้ว เหลืออีก 1 ฟองก็ใส่ลงไปในไข่แดงได้เลยค่ะ ต่อไปไปลงมือผสมกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืช 60 กรัมลงในอ่างผสม เดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟให้ร้อนจนเป็นริ้วแบบนี้ก็ยกลงได้เลยนะคะ จากนั้นนำแป้งเค้กและผงชาเขียวร่อนลงไปในน้ำมันร้อนๆแบบนี้เลยค่ะ สำหรับมัทฉะหรือผงชาเขียวก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ได้เลยนะคะ หรือจะหาซื้อทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ Shopee Lazada ก็มีขาย ร่อนแป้งเค้ก 75 กรัม และผงชาเขียว 5 กรัม เสร็จแล้วคนผสมให้เข้ากันกับน้ำมันเลยค่ะ พอคนจนได้ประมาณนี้แล้วใส่นมสดและไข่แดง สำหรับนมใช้เป็นนมกล่องหรือนมพาสเจอร์ไรซ์ก็ได้ค่ะ เป็นนมจืดนะคะ และทยอยใส่ไข่แดงลงไปคนผสมให้เข้ากันค่ะ คนผสมจนได้เนื้อแบบนี้ก็พักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปมาทำในส่วนของเมอแรงไข่ขาวกันค่ะ ใช้ไข่ขาว 4 ฟอง น้ำมะนาว 1 ช้อนชา ซึ่งจะใช้น้ำมะนาวแทน cream of tartar นะคะ หรือใครมี cream of tartar ก็สามารถนำมาใส่ได้ค่ะ ใช้เศษ1/4ช้อนชานะคะ ตีให้ได้ประมาณฟองโฟมแบบนี้ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ทยอยใส่นะคะ ระหว่างนี้ก็เร่ง speed ได้เลยค่ะ ตีไข่ขาวจนได้เนื้อแบบนี้ จากนั้นลด speed ลงค่ะ เพื่อไล่ฟองอากาศ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ต่อไปนำไปผสมไข่แดงที่เตรียมไว้ ทยอยแบ่งผสมไข่ขาวลงไปในไข่แดงประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ ขั้นตอนนี้ทำอย่างรวดเร็วและเบามือค่ะ เพราะถ้าคนผสมแรงก็จะทำให้เกิดฟองอากาศนะคะ ซึ่งถ้ามีฟองอากาศมากเกินไปเนื้อเค้กก็จะไม่เนียนค่ะ พอผสมจนได้เนื้อครีมให้เข้ากันแบบนี้แล้ว ต่อไปก็นำไปใส่พิมพ์ได้เลยนะคะ และพิมพ์ที่ใช้เป็นพิมพ์ขนาดเค้ก2ปอนด์ค่ะ เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยม 6x6x2 นิ้วนะคะ ใส่จนหมดก็จะได้เนื้อเค้กเสมอพิมพ์แบบนี้เลยค่ะ สูตรนี้เราไม่ได้ใส่ผงฟู เพราะความฟูจะเกิดจากไข่อย่างเดียวเลยนะคะ ความฟูจะไม่ฟูมากเกินไปค่ะเคาะถาดไล่ฟองอากาศสัก 2-3 ครั้ง จากนั้นใช้ไม้ปลายแหลมไล่ฟองอากาศด้านบนค่ะ ก่อนใส่ขนมลงพิมพ์อย่าลืมไปวอร์มเตาก่อนนะคะ ใช้ความร้อน 150 องศาค่ะ เราจะอบขนมเค้กแบบรองน้ำนะคะ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความนุ่มให้กับขนมเค้กนั่นเองค่ะ จากนั้นนำเข้าเตาอบใช้ความร้อน 150 องศาใช้เวลา 60 นาที พอครบเวลาแล้วนำออกมาผึ่งให้เย็นก่อนค่ะ จากนั้นก็ตัดเค้กได้เลยนะคะ และเนื่องจากเราไม่ได้ใช้พิมพ์แบบถอดก้นได้ เลยใช้วิธีกลับหน้าเค้กแบบนี้ค่ะ เพื่อเอากระดาษไขออกและตัดเค้กได้ง่ายนะคะ จากนั้นก็ตัดเค้กได้เลยค่ะ และวิธีตัดเค้กให้เรียบเนียน ก็ให้นำมีดไปลนไฟก่อนนะคะ และในการตัดแต่ละครั้งก็เช็ดมีดให้สะอาดแล้วนำไปลนไฟทุกๆ ครั้งเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตัดเสร็จแล้วเนื้อเรียบเนียนสวยงามมาก ก็จะได้เค้กไข่ไต้หวันรสชาเขียว ที่มีเนื้อที่นุ่มมากๆเลยค่ะ มีความหอมอ่อนๆของชาเขียวอร่อยมากเลยนะคะ ลองไปทำทานดูนะคะ รับรองว่าติดใจต้องทำซ้ำบ่อยๆเลยค่ะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมขอให้มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ